สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้องโปรดภาคินจะมาทำอะไรครับ
โอเค
เล่น Popcat ครับมาเอาเลยเริ่ม เอาแหละประเทศไทยต้องเป็นระดับหนึ่งของโลกแน่ เอาแล้ว ปั๊มแล้วปั๊มปั๊บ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 โปรดเป็นไงสนุกป่ะ
สนุก
ขึ้นยังขึ้นเยอะยังโอ้โหเรายอดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ช่องละสามพันกว่าอันนั้นเท่าไหร่อ่ะสองพันกว่าโอ้โหเด็กปั๊มอยู่นี่เองเด็กปั๊มอัพอยู่นี่เอง
อย่ายี่กัน
เอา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 หยุดทำไมเร็วๆให้คะแนนมันขึ้นไปเรื่อยๆเร็วๆเร็ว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 เอาแล้วเอาแล้วไหนอ่ะเออเออ
โอเค
มาเร็วอ้าวเร็วมาให้เพื่อนๆดูโอเคเดี๋ยวเปิดโปรดพอแค่นี้ก็เดี๋ยวโปรดไปกดเรื่อยๆเนาะให้เพื่อนๆดูแค่นี้พอนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ